สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะเล่าเรื่อง ที่ สัตว์สองตัว ตัวหนึ่งนั้นเข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะกินอีกตัวหนึ่งได้อย่างสบาย แต่แพ้เล่ห์ ดังที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีลาตัวหนึ่ง ที่ปกติก็กินหญ้าเลียบหมู่บ้าน แต่วันนี้รู้สึกว่า เห็นหญ้าเขียวไป ข้างหน้าก็เลย ไปเล็มไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็หลงเข้าไปในป่าละเมาะ ตกเย็นมา มันตั้งใจจะกลับบ้าน ขณะเดินไปก็พบสิงโต ซึ่งดูท่าทางแล้วน่ากลัวมาก เจ้าลา ทำใจเย็นไว้แล้วก็ บอกกับสิงโตว่า ใต้เท้าครับ ผมยินดีพบท่าน และมีเกียรติมากที่จะเป็นอาหารเย็นของท่านนะครับ แต่ผมต้องบอกท่านว่า ควรจะกินลาอย่างไร คืออย่างนี้ครับ ท่านควรควรเริ่มกินขา หลังของลาก่อน เพราะมันอร่อยที่สุด สิงโตฟังแล้วก็ รู้สึกว่าเข้าที เข้าที จึง เดินเรียบมาข้างหลัง ลาพร้อมที่จะ กัดขาลา ขาหลังของลา ขณะที่มันเดินเข้ามานั้น เจ้าลาก็พร้อมแล้วดีด ขาหลังเนี่ยใส่ปากของสิงโตสุดแรงเกิด สิงโตจึงล้มลง สลบ เจ้าลาก็เลย รอดปากเหยี่ยวปากกาปากสิงโตในวันนี้ มันคงจะเล่าเรื่องนี้ไปให้ใครต่อใครฟังว่า เออความฉลาดของเราเนี่ย มันทำให้คน ที่ตั้งใจจะทำร้ายเนี่ยอาจจะพลาดท่าก็ได้ ก็ขอให้พี่น้อง ได้พยายาม ตั้งใจในเวลาที่มีปัญหา อย่าเพิ่งด่วนทำอะไรเลยดูรอบด้านซะก่อนว่าอะไรควรจะออกมาเป็น สิ่งที่ดีที่สุด ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ